ตัว
อ๋อ ว่ายังไงนะแม่
สามตัวตรงๆอ่ะ
ฮะถูกสามตัวตรงๆเหรอ
พอได้รับของรับแล้วแม่พร
อ๋อ ค่ะโอ้ได้รับสามก้อนเสานี่ถือสามตัวตรงเลยติแม่
ทีนี้ก็พอได้รับ จ้า
โอ้สุดยอดคุณแม่ทองดีเนาะค่ะจากโคราชเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
ค่ะโอ้ได้รับสามก้อนเสาถือสามตัวตรงบ่แม่
ค่ะค่ะจากโคราช จ้า
โอ้ด
จ้า 205ตรงๆแต่ไม่ได้เอาเยอะน่ะแม่พร
ี โอ้
มันถูกหวยลาว
ก็ยังดีแม่ก็ยังดี
จ้ะ มันมาแล้วนี่ว่ะ
อืม
ค่ะค่ะแล้วเดี๋ยวจะส่งไป ร่วมกิจจักสองกิจแล้วก็ขี้จักสองขี้ค่ะ
โอ้สาธุสาธุขออนุโมทนาบุญกับคุณแม่สายทองดีด้วยเด้อค่ะ ขอให้สุขภาพแข็งแรงแม่ตาฝ้าตาฟางก็ขอให้หายเด้อแม่เด้อค่ะลูกเขาแต่ถึงเมืองไทยลูกเขาแต่ถึงประเทศเฮาลูกอยู่ฝั่งลาวเมื่อวานนี่น่ะ
ค่ะสาธุ จ้า จ้า เออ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 เลยโทรหาแม่แม่เอ้ยโดนแล้วว่ะโชคแล้วว่ะ
อ่า โอ้ค่ะ
ไอ้ กำลังขาดแคลน <laughs> ที่นี่แม่บอกว่า
เออบัดนี้ก็ให้
นะ ถ้ามีบุญวาสนาจริงๆนะถ้าจะได้ไปเห็นแม่น่ะบอกจะกระทุบต้นไม้ไปให้แม่สักรถหนึ่งวะ
อ่ะ โอ้ สาธุสาธุ ต้นไม้ปลูกต้นไม้มงคลนี่เหรอแม่
จ้า มีแต่ไม้มงคลมีบวกมรกตเงินไหลมาอะไรมือเนี่ย
อ๋อ โอ้ของชอบของชอบเลยพรก็ชอบแม่ชอบหามาให้แม่ชีปลูกอยู่
จ้ะ
อืมอืม
นั่นดิ
อืม
ถ้ามีโอกาสเลยบอกแม่ชีว่าพอได้รับโชคแล้วก็เขาเอาลอตเตอรี่มาขายให้
ค่ะ ค่ะ
เป็นเลขว่าจะเอา499เลยมันได้299 5ใบ
อ๋อค่ะ
จะโชคแล้ว
ค่ะ
เลยบอกแม่ว่าบอกแม่ชีว่าแม่ชีว่าถ้าได้5ใบนี่หนูจะไปสร้างองค์ปู่องค์ย่าช่วยแม่ชีให้เสร็จ
โอ้สาธุสาธุแม่สาธุ
ขอให้เป็นจริงเนาะแม่เนาะว่างาน
ค่ะ เล
จ้ะ
ขบัญชีเลขบัญชีแม่บอกแล้วเนาะเลขบัญชีน่ะ
ถ้าเป็น จ้าจ้าเห็นแล้วจ้ะ
อ๋อ อ๋อค่ะโอเคโอเคยัง
สงสัยจะเป็นวันจันทร์วันอังคารแหละแม่พรจะได้ส่งไปจ้ะ
อ๋อไม่เป็นไรแม่ไม่เป็นไรแค่นี้ก็ขออนุโมทนาบุญค่ะ
จ้ะ
ค่ะ
ค่ะค่ะ
อืม
ค่ะ
ค่ะยังไงก็ขอให้แม่งวดวันที่
ตอนนี้
1ที่จะถึงนี่ก็ขอให้
วันนี้แหละแม่พร
อ๋อวันนี้เลขลาวเลขลาว
แม่พรเอาวันนี้ก่อน
อ่ะ อ๋อเอาวันนี้ก่อนวันนี้ชอบตัวไหนแม่
เอาวันนี้แหละ
วันนี้ชอบตัวไหน
วันนี้นะ
อ่า
ไม่วานนี้เขาเททองหล่อพระที่วัดเนี่ย
ค่ะ
ใกล้ๆวัดเนี่ยเขาเทคือเนี่ย
ค่ะ
ที่นี่รถที่พาอาจารย์เข้ามาจากไกลๆน่ะมันเป็น 9000แม่พรจะซื้อ 090 009แล้วก็000
อืม อ๋ อ โอ
มันมีโอกาสออกนะแม่พร
้ อ๋อใช่ไหมซื้อ900
ใช่
แล้วก็ 00
แล้วก็ 00
ค่ะ
จ้ะแล้วก็90แค่นี้แหละ
โอ
สงสัยจะโชคอีกโชคมีค่าน้ำมันก็จะไปก่อนหาปู่หาย่าเลย
้ อ๋อ โอเคโอเคโอเคค่ะมาเลยแม่ยินดีต้อนรับมานอนสักคืนหน่อยไอ้อะไรนะจะได้กินข้าวหมากอะไรนะข้าวหมากนะแม่ทำข้าวหมากเนาะ
ค่ะ เข้ามากระสาโทนั่นเลยอยากไปฝากแม่พ้ร
โอ สาโทนี่กินกับน้ำแข็งนะแม่นะ
แม่พรดูต้นไม้เด้อที่จะเอาไปให้แม่ชีน่ะแม่พร
เอ้ย จ้า
แม่พร
ค่ะ
ดูต้นไม้เขาเด้อดูต้นไม้เขาเด้อนี่
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะอืม
เนี่ย
อืม
เห็นไหมคะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะแม่โอ้สวยสวยแม่สวย
เห็นไหม
อ๋อ
แล้วก็ข้างนอกบ้านเดี๋ยวจะให้ดูจะเอาไปให้แม่ชีอ่ะเต็มเลย
ค่ะค่ะ อ๋อค่ะ
เดี๋ยวจะให้ดูนอกบ้าน
อืม อืม อืม
แม่พรที่ทำไว้จะไปให้แม่ชี
อืม ค่ะ
เห็นไหมคะ
โอ้ค่ะค่ะค่ะเห็นเห็นแม่เห็น
เห็นไหม นี่เงินไหลมา
อ๋อค่ะค่ะค่ะอ๋อนี่เงินไหลมาเนาะมันก็จะสมชื่ออยู่ได้แม่พอได้วัตถุมงคลสามก้อนเศร้าไปก็ได้สามตัวตรงนี่มันน่าจะรุ่งอยู่นะแม่มันน่าจะรุ่งอยู่
เดี๋ยว จะทำไปให้
ก็
สาธุสาธุ
ฝากถึงฝาก
เดี๋ยวจะไปซื้อกระถางมาทำให้แม่ชีเนี่ยเงินไหลมากำลังงาม
อ่า ค่ะค่ะฝากถึง
ค่ะ
FC ที่ยังไม่ได้หน่อยเนาะแม่เนาะใจเย็นๆเดี๋ยวก็ได้เนาะค่ะ
จ้ะเดี๋ยวก็ได้6
อืม
ตัวเนาะ
ค่ะโอ้ถ้าหกตัวนี้ต้องมาเป็นเจ้าภาพองค์ย่าเลยนะถ้าได้รางวัลที่หนึ่งน่ะ
เอา ถ้า6 ตัวน่ะเอาทั้งองค์ปู่องค์ย่า
ค่ะโอ้สาธุสาธุค่ะเพราะว่าเดี๋ยวรอดูงวดนี้ก่อนว่าจะได้ขึ้นองค์ย่าไหม
ค่ะ ขนลุกแม่พร แม่พรขนลุกขนพอง
ถ้ามี FC ถ้ามี FC เป็นเจ้าภาพก็น่าจะได้องค์ย่าอยู่
ฉันว่า จ้า
อืม
จะจองคนเดียวเลยแหละถ้า5 ใบนี่
โอ้สาธุสาธุสาธุค่ะขอให้ได้สมความมุ่งมา่ปรารถนาแม่
แล้วก็เป็นที่ปูด้วยไง 99อ่ะ
ค่ะ ค่ะอ๋อค่ะค่ะค่ะใช่ใช่แม่
ว่า วันเกิด2499
อ๋อวันเกิดแม่ด้วย
จ้ะไอ้โอ้ไม่ใช่วันเกิดพศ
2499 499
เกิดพ
อ๋อพศเกิดเนาะ
จ้ะพศเกิด499 จ้ะ
อ้าวคนมันจะเฮงคนมันจะปังฉุดไม่อยู่ได้แม่เนาะ
สาธุสาธุเลยบอกกับแม่ชีว่าได้ไปแน่ๆขอจะให้ตามองค์ปู่องค์ย่าเลยแม่ว่าถ้าได้5
ค่ะค่ะ ค่ะค่ะค่ะ อ่า
ใบนี่ขอให้เป็นจริงใช่วะ
ตอน
สาธุแม่ชีว่าสาธุ
ค่ะตอนนี้หนูก็เปิดลำโพงแม่ก็ได้ยินด้วยเพราะว่าหนูอยู่ลานธรรมตอนเนี้ย
เนี่ย
ค่ะค่ะ อ่า ยัง
เอาแค่นี้แหละแม่พรจ้ะจ้ะ
ค่ะสาธุบุญขอให้คุณแม่สุขภาพแข็งแรงค่ะร่ำรวยเงินทองจะได้ค้ำชูศาสนาไปด้วยกันค่ะแม่ค่ะสาธุค่ะ
สาธุ จ้ะ จ้ะ สาธุสาธุ
ค่ะแม่จ้าสาธุค่ะ
สาธุลูก
สาธุสาธุค่ะ โอ้เอานำตั้งแต่สันเพชรแล้วท่านได้เศร้าจากเทียมโนนี่แม่
จ้าแม่เฮ็ดอันเฮือนให้หอม
อ๋อเห็นเทือนให้หอม
เฮ็ดเฮือนให้ต้นหอมลูก
โอ้ทางพี่ก็งามหมดเลยได้ทางพี่เนาะ
จ้าต้นไม้
โอ้ค่ะพี่น้องค่ะ
ขยายออกไม้มงคลไม้มงคล FC ให้มาอันละ
โอ้ค่ะ
FC บริจาคมากับ
กำลังขึ้นแท่นเนาะแม่เนาะ
จ้า
โอ้ อ่ะพี่น้องค่ะโอ้รู้สึกว่ากระถางดอกไม้นี่กระพุกระพังหมดเลยตัวนี้แม่ โอ้ อ๋อ โอ้เดี๋ยวมีเงินค่อยสิซื้อให้ใหม่เด้อแม่เด้อ ตอนนี้แพงไว้เฮ็ด7องค์ปู่กันแม่ เนาะต้นไม้เจ้าก็อยู่ตามกระเยิ่มไปก่อนนะต้นไม้เด้อค่ะ โอ้ลมลื่นได้หรอค่ะมานี่เนาะแม่เนาะ ค่ะร่มรื่นเย็นสบายนะคะไม้มงคลอันนี้ก็ได้มาแต่ผู้อันทั้งผู้เลือผู้ละค่ะครูบาอาจารย์ให้มาเนาะต้นเฟิร์นต้นหยังเนาะแม่เนาะ โอ้ในต้นไม้ก็ฟื้นแล้วต้นนี้แม่
จ้า
เขาจะว่าหาการมันไปเสียบมาแม่เนาะขยาย
3,000 งา
3,000 งา
เอื่น3,000บ้านแม่เอื่น3,000 งาน่ะ
โอ้3,000 งาเนาะ3,000 งาค่ะพี่น้อง
งา
หนวดฤาษีนี่ก็สิได้ไปเสียบไว้ได้นี่ค่ะพี่น้องค่ะฤาษีนี่เสียบไม้ก็สิงามเนาะแม่เนาะอันสีนี่งามอยู่เนาะแม่เนาะ ค่ะลมลื่นเย็นสบายค่ะทางนั้นก็กำลังเฮ็ดอัน ห่านไม้มงคลเนาะค่ะพี่น้องเนาะ โอ้ยคุณแม่ท่องดีเพิ่นโทรมาแม่ดีใจหลาย
จ้า สาธุ
พอแต่ว่าได้อันน้องแมวไปเท่านั้นล่ะกับอันโอ3ก้อนเสาเนาะแม่
เสา
3ก้อนเสาถือเลข3ตัวตรง
จ้า
ดีใจหลาย
ถือเลขก็คือว่าซั่น
บ่เคย50เอ้ย205เลขลาวเด้อค่ะพี่น้องเด้อ นี่ล่ะเนาะเพิ่นเฮ็ดบุญเพิ่นบ่หวังสิ่งตอบแทนเนาะแม่เนาะ เห็นผลทันตาตัวละเนาะแม่
กับสนองเองดอก
โอ้กลับไปสนองแบบ กับ
แบบบ่ได้คิดบ่ได้ฝันนะ
ค่ะ ค่ะ ก็ดีใจเนาะโอ้แต่พัดมีรถใหม่นี่รู้สึกว่าสิ ตั้งแต่ได้จากอัน เจ้าใหญ่นายโตเพิ่นมาถวายนี่เนาะลอยโทเพิ่นมาถวายนี่รู้สึกว่า
โอ้สมชาย
ค่ะรู้สึกว่าสิบ่ได้พักได้ผ่อนแล้วได้ช่วงนี้ <laughs> นะแม่เนาะ ก็ขออนุโมทนาบุญกับ FC ที่ได้ร่วม อ่านได้ข่าวว่าเป็นจังไดแม่ก็ยังขาดจตุปัจจัยในด้านสร้างองค์ปู่อยู่เนาะแม่เนาะ
โอ้ยขาดยังขาดหลายอยู่ลูกเอ้ย
เจ็ดก็ท่านได้พ่อ
จ้าเก็บกับว่าได้พ่อขีบหลังเพิ่นกับว่าได้พ่อ
ค่ะ
ดวงตาดวงลูกแก้วพวกนั้นละแม่นเบิดลูกยังขาดหลายอย่างอยู่
ค่ะ ค่ะ ค่ะเพราะว่าองค์หนึ่งก็แป200,000พุ่นเนาะแม่เนาะค่ะเพราะว่าใส่งบประมาณเกือบ200,000นะคะพี่น้องเด้อเพราะว่าฉะนั้นมันก็ ท่อนเล็กผสมหน่อยไปอยู่เนาะแม่เนาะค่ะงบประมาณเกือบ200,000ค่ะพี่น้องค่ะเพราะว่าผู้นั้นผู้นี้ก็ซอยมามันก็ยังขาดแคลนอยู่เนาะแม่เนาะ
จ้า
เอาผู้ใดผู้ลางคนก็ว่าเอ๊ะตอนนี้เป็นเจ็ดท่านบ่ว่าซั่นแม่
เก็ดก็ยังท่านอยู่ลูก
ค่ะเพราะยังเหลือหลายเกต
ยังหลายเก็ดอยู่
ค่ะ
ย่างหลายทั้งท้องทั้งหยังก็ยังย่างคุณ
ท้องก็ยั่งเนาะแม่เนาะ
ท้องก็ย่างเขาก็เลยคาง
ค่ะผู้ใดอยากอุดมสมบูรณ์เนาะ
จ้า
ค่ะบ่ว่าสิเป็นทางคีบนี่ก็สง่าผ่าเผยโดดเด่นในหน้าที่การงานการค้าการขายเนาะแม่เนาะ
จ้าจ้า จ้า ในตัวองค์เพิ่นองค์ปูนี่มีแต่หมองดีๆเบิดลูก มีแต่หมองดีเบิดสมอง
ก็ย้อนว่าได้ปั้นองค์ปู่เทื่อนึงนี่เป็นบุญหลายสายยาว
จ้า จ้า
คุ้มครองยันวงตระกูลเด้อค่ะพี่น้องเด้อ
จ้าแม่นลูก
ค่ะก็ขออัน
คุ้มครองหอดวงตระกูลผู้เราหอดจักไรโสโคตรผู้เราลูก
ค่ะ
จ้า
ก็ฝากถึงคุณแม่ต่างประเทศที่สีซอยเป็นเจ้าภาพเสียนใหญ่เสียนกลางกะติดต่อหรือว่าโทรหาแม่เฮาโดยตรงได้เนาะแม่เนาะค่ะ
จ้า
ก็ยังขาดเจ้าภาพอยู่เด้อค่ะพี่น้องเด้อค่ะสำหรับเสียนใหญ่เสียนกลางเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะเสียนประธานเพิ่นเนาะค่ะพี่น้องค่ะ ค่ะมีหยังก็โทรมาหาแม่ซี่เพิ่นได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า มีหยังก็โทรมาคุยมาถามได้มาปรึกษาได้จ้า
ค่ะเพราะว่าแอดสิขึ้นเบอร์เนาะค่ะ ของจริงต้องมีเบอร์แม่ชีเด้อค่ะพี่น้องเด้อบางเทื่อก็เห็นยอดไลค์ยอดวิวเฮาหลายพวกเพจเขาก็สิก๊อปสิหยังไปเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะทั้งเพจปลอมนั่นก็ที่ว่า200,000กว่าคนนั่นก็เป็น โอ้เขาก๊อปไปนี่หลายพุ่นเด้ค่ะเป็นเพจปลอมค่ะพี่น้องค่ะถ้าเพจแท้ของแอดพอนก็คนบ่ทันได้พอพันดอกค่ะพี่น้องค่ะ เพจแท้ของเฮานี่ยังบ่พอพันเนาะค่ะแต่ YouTube นี่ค่อยของแท้เนาะแม่เนาะ
จ้า
เพอ YouTube เขาก๊อปบ่ได้เด้อค่ะพี่น้องเด้อ YouTube นี่เพิ่นมาตรฐานมั่นคง ก็ถือว่าบ่มีผู้ใดก๊อปไปได้เนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะผู้ใดอยากเบิ่งของแท้ของจริงต้องใน YouTube เท่านั้นเนาะค่ะ
จ้า
ของแอดพอนนี่สิขึ้นเบอร์โทรให้แม่ตลอดนะคะพี่น้องเด้อค่ะคลิปใดที่สัมภาษณ์แม่ก็สิขึ้นให้เบิดเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็ขอขอบบุญขอบคุณต้องกราบขอโทษขออภัยมือ2-3 มือบางอย่างนี่อยู่ประเทศลาวค่ะพี่น้องค่ะก็สิโทรบ่ได้แต่ถ้าเฮาอยู่ต่างประเทศนี่คุยไลน์ได้เด้อค่ะโทรไลน์ได้เพราะว่าแอดสิเติมเน็ตฟังผุนมีแต่เน็ตแต่ว่าโทรบ่ได้ค่ะพี่น้องค่ะ ก็ให้พี่น้องติดต่อทางไลน์ไปเด้อค่ะพี่น้องค่ะ ถ้าเวลาโอ้โทรยากเธอโทรบ่ติดนี่แสดงว่าอยู่ฝั่งลาวพี่น้องค่ะช่วงนี้กำลังไปตามหาผีกองกอยอยู่ผีตีนเดียวเนาะแม่เนาะ ค่ะสอกประวัติเพิ่นว่าเป็นจังใดมาจังใดเขาได้มาเป็นผีกองกอยซั่นตัวเนาะแม่เนาะ
จ้า
แล้วก็ไปหาครูบาอาจารย์ทาง บ่ว่าสิหลวงปู่ฟันหลวงปู่มั่นเนาะค่ะหลวงปู่คูณเฮาเนาะเพิ่นไปจังใดจังใดเพิ่นไปพักไปเช่าอยู่ไสจังซี่นะแม่เฮาก็ไปตามรอยครูบาอาจารย์เนาะค่ะไปสืบ
จ้า จ้า
หรือว่าไปเสาะหาบ่อนที่ครูบาอาจารย์เพิ่นไปบำเพ็ญประสบความสำเร็จเนาะแม่เนาะ
จ้า
ก็เป็นความรู้เฮาเนาะแม่ค่ะ
จ้าไปเลยลูก
ปีนภูปีนผาพี่น้องค่ะ
ไป
สิส่วนแม่ซี่ไปนำก็สิบ่มีผู้เฝ้าลานถ้ำพี่น้องค่ะเพราะว่าลานถ้ำอันมีผู้เดียวค่ะพี่น้องค่ะมีองค์เดียว ไปแล้วก็สิต้นไม้ตายเบิดแล้วเนาะแม่เนาะ
จ้า
บำเพ็ญต้น
ไปใส่บ่ทันไหนดอก
เฝ้าองค์ปู่เฮาอยู่นี่แหละค่ะพี่น้องค่ะเพราะองค์ปู่เฮายังขาดงบประมาณอีกหลายค่ะพี่น้องค่ะ
จ้า ช่วงนี้เพิ่นบ่ทันให้ไปไสดอกเพิ่นบ่ให้สุหลงเพิ่นเซาให้สุหลงแล้ว
ค่ะ มันบ่แม่ถึงเวลา
จ้าเพิ่นให้บำเพ็ญแล้ว
บำเพ็ญเนาะค่ะ
จ้าถึงเวลาบำเพ็ญแล้ว
ค่ะ
เบิดเวลาสุหลงแล้ว
ค่ะเอาจังใดก็พ่อแม่พี่น้องเฮาอยากมากราบมาไหว้แม่ซี่กับเพิ่นอยู่นี่ตลอดเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะแม่น
จ้า
มาว่ามาพอแอด Pora Pharoi กับสิพ่อแม่เฮาอยู่ตลอดนะคะต้อนรับ FC แฟนช่องผู้ใดอยากมาร่วมบุญร่วมเฮ็ดร่วมสร้างก็เดินทางมาได้ค่ะพี่น้องค่ะก็สิแม่เฮาท่าต้อนรับพ่อแม่พี่น้องเนาะค่ะ
จ้า
หรือว่าผู้ใดอยากมาสวดมนต์ไหว้พระนำเพิ่นก็มาได้เนาะแม่เนาะ
จ้ามาได้จ้า
บ่อน บ่อนพักบ่อนเช่าสะดวกสบายห้องน้ำห้องท่าโรงคอกโรงครัวก็มีแต่ล้วนแล้วแต่น้ำใจ
บอนพักบอนเช่าก็สบาย
FC แฟนช่องเฮาเฮ็ดไว้ท่าต้อนรับเนาะแม่เนาะ
จ้า จ้า
ค่ะวันนี้สุดท้ายนี่ก็ขอบคุณ FC เจ้าภาพทุกๆท่านเนาะค่ะที่ได้ร่วมเล็กร่วมน้อยมากค่ะ ตอนนี้ก็ยังทันเนาะค่ะร่วมสร้างองค์ปู่เนาะแม่เนาะ
จ้าท่านจ้าท่านเบิดสุหมองสุบอนได้เฮ็ดได้สร้างเบิดได้เฮ็ดรุ่นก็ได้เฮ็ดเบิดสุหมองลูกเพราะว่ามันขาดเหลือขาดยังขาดเบิดสุหมองสุบอนอยู่
ค่ะ ขาดคู่หมองคู่บ้าน <laughs> ค่ะ
<laughs> จ้า
เอาวันนี้แอดก็สิไปส่ององค์ปู่ให้ว่าความคืบหน้าไปไสเนาะแม่เนาะ
จ้า
ค่ะสำหรับตัวเลขแนวทางเฮารหัสเปิดทรัพย์อยู่ตัวเก่ามีแนวเปลี่ยนบ่แม่ แนวเปลี่ยนแนวเสริมบ่
เนี่ยเสริมตัวเสริมกับ77แล้ว
77เสริม 77เนาะค่ะเปลี่ยนนะคะพี่น้องค่ะเปลี่ยนเสริมซื่อๆเนาะพี่น้องเนาะ
จ้า จ้า บ่เป็นเปลี่ยนเสริม
เสริมค่ะพี่น้องค่ะเสริมเปลี่ยนว่าซั่นค่ะ
จ้า
<laughs> เสริมเติมนะคะพี่น้องค่ะ77ค่ะพี่น้องค่ะเอาสาธุค่ะแม่ค่ะ
จ้า จ้าสาธุลูกสาธุ
ค่ะพี่น้องป้องปายค่ะความคืบหน้าขององค์ปู่เฮาเนาะค่ะพี่น้องเนาะค่ะ ค่ะตอนนี้ก็เจ็ดก็กำลังติดไปเบิดเลยเด้อค่ะพี่น้องเด้อสำหรับเจ้าภาพชีพนะคะพี่น้องเนาะเจ้า ภาพคีบองค์ปู่ค่ะพี่น้องค่ะก็ยังทันเด้อค่ะ นะคะองค์ปู่ ค่ะผู้ใดอยากโดดเด่นอยากประสบความสำเร็จเนาะค่ะก็มารวมสร้างองค์ปู่นำกันเด้อค่ะพี่น้องค่ะ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้เฮงขอให้ปังขอให้ดังขอให้รวยสุขุสุขคนค่ะพี่น้องค่ะผู้ใดได้ร่วมบุญกับองค์ปู่มากก็ขอให้ กลับไปร้อยเท่าพันเท่าทวีคูณครอบครัวอยู่เย็นเป็นสุขเด้อค่ะพี่น้องค่ะสวัสดีค่ะ